สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ สำหรับบ่ายวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมความงามของเหล่าบรรดาสาวงามบนเวทีมิสแกรนด์กันนะคะ โดยล่าสุดเฌอเอมชยาธนุชก็คว้ามงมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบห้า ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเฌอเอมชยาธนุชสอนทัศน์กลับมาประกวดเวทีมิสแกรนด์อีกครั้งล่าสุดในคืนที่ผ่านมา เธอได้ทำให้เวทีร้อนระอุด้วยการตอบคำถามที่แหวกแนวและน่าสนใจจนสามารถคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบห้า มาครองได้อย่างสำเร็จ เฌอเอมชยาธนุชเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อเธอเข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในฐานะตัวแทนจากจังหวัดลำพูนโดยหลายคนมองว่าเธอคือหนึ่งในตัวเต็งของการแข่งขันในปีนั้น และเธอยังได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยค่ะก็เรียกว่าในที่สุดเธอก็ทำได้สำเร็จนะคะ โดยคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบห้า มาครองได้อย่างสำเร็จนะคะ สำหรับเฌอเอมชยาธนุชสอนทัศน์นะคะ กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับความสำเร็จในครั้งนี้ เรียกว่าสวยสง่างามมากๆ โดยเธอนั้นได้ทำให้เวทีร้อนระอุไปด้วยการตอบคำถามที่แหวกแนวและน่าสนใจเป็นเหตุให้เธอนั้นได้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ขอนแก่นในปี สองพันยี่สิบห้า มาครองได้อย่างสำเร็จค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยจริงๆ โดยภาพของเธอจะสวยงามขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ